สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้กลับมาพบกับคุณครูออยอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งวันนี้เราพบเจอกันในรายวิชาคณิตศาสตร์นะลูก ก่อนหน้านี้นะคะครูออยก็ได้มอบหมายงานให้นักเรียนไปทำแบบทดสอบ ซึ่งแบบทดสอบจะเป็นการนำความรู้หลังจากที่เราเรียนในแต่ละหน่วยของรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ มาเพื่อฝึกดูฝึกทำว่านักเรียนนะคะสามารถนำความรู้หลังจากเรียนเนี่ยทำได้มากน้อยเพียงใด แล้วก็จะมีการตรวจแล้วก็ดูว่านักเรียนได้คะแนนเท่าไหร่นะคะ เราได้ทำในแบบทดสอบท้ายหน่วยที่สามก็คือในส่วนนี้กันแล้วนะลูกนะ ส่วนนี้เราทำแล้วนะคะ แล้วก็ที่เราเพิ่งทำไปสดๆร้อนๆเลย เป็นในเรื่องของการเขียนประโยคสัญลักษณ์แล้วก็หาคำตอบ ซึ่งครูออยนะคะก็ได้พานักเรียนเนี่ยทำในคลิปไปสองข้อ ให้นักเรียนไปฝึกทำเองอีกหนึ่งข้อ และสำหรับใครที่ยังคงเขียนในเรื่องของการเขียนประโยคสัญลักษณ์ แล้วก็หาคำตอบผิดวิธี นักเรียนก็ปรับเปลี่ยนวิธีกันแล้วใช่ไหมลูก โดยบรรทัดแรกนะคะจะเป็นประโยคสัญลักษณ์ ซึ่งจะต้องดูว่าแต่ละข้อให้ตัวเลขอะไรมา แล้วก็สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไร เพื่อจะนำไปสู่การดูว่าข้อนี้เราจะหาคำตอบด้วยวิธีอะไรนะคะ และบรรทัดแรกจะอยู่ในลักษณะของเท่ากับสี่เหลี่ยมหรือช่องว่าง ส่วนบรรทัดที่สองก็จะยังคงลอกประโยคสัญลักษณ์มา แต่เราจะมีคำตอบมาแทนที่สี่เหลี่ยมหรือช่องว่างแล้วนะคะ อย่าลืมหาคำตอบให้ถูกต้อง เราจะหาคำตอบได้ถูกต้องได้หาได้ถูกวิธี ก็คือจะต้องเริ่มจากดูว่าโจทย์มีอะไรบ้าง แล้วก็สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไร จะได้รู้ว่าข้อนี้หาคำตอบจากการลบนะ ข้อนี้หาคำตอบจากการบวกนะคะ แล้วก็ในส่วนสุดท้ายสำคัญ มีตอบตอบ ถ้าเป็นโจทย์ในลักษณะของการเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบนะคะ นักเรียนจะต้องลอกในสิ่งที่โจทย์ถาม ก็คือส่วนสุดท้ายของโจทย์เลยนะลูกนะ ยกตัวอย่างเช่น เดิมพี่มีขนมไข่กี่ชิ้น เราก็จะต้องทำการเขียนสิ่งที่โจทย์ต้องการถาม เดิมพี่มีขนมไข่แล้วตามด้วยคำตอบก็คือตัวเลขที่เราหาได้ และอย่าลืมใส่หน่วยของแต่ละข้อให้ชัดเจน ข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อสาม ในหน้าหนึ่งร้อยสี่ ครูออยก็พาทำแล้ว ใครทำเสร็จแล้วนะคะ ถ้าครูออยตรวจเนี่ย ครูออยว่านักเรียนต้องได้เต็มแน่เลย ก็คือข้อละสองคะแนน สามข้อก็หกคะแนนนะคะ ส่วนวันนี้ครูออยมีงานมามอบหมายให้ ครั้งก่อนครูออยพาทำสองข้อ ให้ทำเองหนึ่งข้อ แต่ครั้งนี้ครูออยจะไม่พาทำเลย จะให้นักเรียนลองไปฝึกทำเอง โดยจะเป็นส่วนที่ต่อจากการเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบที่เราได้ฝึกทำกัน วันนี้นะคะจะอยู่ในเล่มแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ของเด็กๆอีกเช่นเคยลูก แต่จะอยู่ในหน้า หนึ่งร้อยห้า ย้ำอีกหนึ่งรอบนะคะ หน้า หนึ่งร้อยห้า มีเลขหนึ่ง เลขศูนย์ แล้วก็เลขห้า วันนี้มีสองข้อ ให้นักเรียนเขียนประโยคสัญลักษณ์นะลูก และหาคำตอบ โดยอาศัยหลักการที่ครูออยเคยพาทำ สำหรับใครที่ทำหลักการผิดมาตั้งแต่แรกๆนะคะ หวังว่าเมื่อวานเนาะ นักเรียนจะได้นำหลักการที่ถูกต้องไปปรับใช้แล้วนะคะ มีสองข้อลูกนะคะ โดยจะเริ่มที่ข้อสี่แล้วก็ข้อที่ห้า สำหรับโจทย์ข้อที่สี่ ฉันมีต้นกุหลาบสี่ต้น มีต้นมะลิมากกว่าต้นกุหลาบหนึ่งต้น ฉันมีต้นมะลิกี่ต้น สิ่งที่โจทย์ให้เรามาชัดเจนคือ มีต้นกุหลาบสี่ต้น นอกนั้นโจทย์ก็บอกกับเราอีกว่ามีต้นมะลินะ แต่มีเท่าไหร่ไม่ชัดเจน โดยบอกว่ามีมากกว่าต้นกุหลาบหนึ่งต้น และสิ่งที่โจทย์ต้องการถามคืออะไรลูก คือฉันมีต้นมะลิกี่ต้น ย้ำกับเด็กๆอีกหนึ่งรอบนะคะ โจทย์ให้มามีต้นกุหลาบสี่ต้น นอกจากนี้โจทย์บอกเราอีกว่ามีต้นมะลิด้วย แต่มีต้นมะลิมากกว่าต้นกุหลาบหนึ่งต้น ฉันมีต้นมะลิกี่ต้น ซึ่งมากกว่าหนึ่งต้น กุหลาบมีสี่มากกว่าหนึ่งก็คือนับเพิ่มไปอีกหนึ่งก็จะเป็นจำนวนของต้นมะลิ เพราะฉะนั้นข้อนี้นับเพิ่มก็คือวิธีบวกนะคะ นักเรียนลองไปทำดู ประโยคสัญลักษณ์ก็เอาตัวเลขที่โจทย์ให้มาบวกกัน อย่าลืมนะบรรทัดแรกจะต้องเขียนในรูปของเท่ากับสี่เหลี่ยมหรือช่องว่าง บรรทัดที่สองลอกประโยคสัญลักษณ์มา แต่ว่าต้องเป็นตัวเลขคำตอบแล้วนะคะ ส่วนบรรทัดที่สามเราก็จะฉันมีต้นมะลิคำตอบเลขอะไรนักเรียนใส่และหน่วยของข้อนี้ก็คือต้นนะคะ ฝากไปทำเอง จากนั้นข้อที่ห้าลูก ลูกค้าสั่งก๋วยเตี๋ยวน้ำสามชาม และสั่งก๋วยเตี๋ยวแห้งน้อยกว่าก๋วยเตี๋ยวน้ำสองชาม ลูกค้าสั่งก๋วยเตี๋ยวแห้งกี่ชาม เราจะเห็นว่าโจทย์ชัดเจนกับเราแค่สั่งก๋วยเตี๋ยวน้ำใช่ไหมลูก สามชาม ส่วนก๋วยเตี๋ยวแห้งสั่งเหมือนกันค่ะ แต่ไม่ได้บอกตัวเลขชัดเจน โดยสั่งก๋วยเตี๋ยวแห้งน้อยกว่าแบบน้ำเนี่ยสองชาม สรุปแล้วลูกค้าสั่งก๋วยเตี๋ยวแห้งกี่ชาม สั่งน้ำไปสาม สั่งแห้งน้อยกว่าน้ำสอง เพราะฉะนั้นนักเรียนคิดว่าสั่งแห้งเท่าไหร่ ข้อนี้นะคะจะต้องเอาจำนวนก๋วยเตี๋ยวน้ำสามชามนะลูก มาอะไรลูก มาหักลบนะคะ จากจำนวนที่ก๋วยเตี๋ยวแห้งนั้นน้อยกว่าน้ำก็คือเลขสอง ได้คำตอบเท่าไหร่ ก็เติมลงไปให้เรียบร้อยนะลูกนะ สำหรับวันนี้ครูออยได้ให้แนวทางในการทำในหน้าหนึ่งร้อยห้าชัดเจนแล้วนะคะ มีสองข้อวันนี้นะลูก นักเรียนทำได้ถูกก็รับไปสี่คะแนน เพราะว่าข้อละสองคะแนนนะคะ หนึ่งข้อสองคะแนน วันนี้นักเรียนทำสองข้อก็เป็นสี่คะแนนนะลูก ใช้หลักการเดิมตลอดทั้งที่ครูออยเคยสอนมาเนี่ยทำนะลูกนะ หนึ่งข้อจะเขียนทั้งหมดสามบรรทัด บรรทัดแรกเป็นการเขียนในลักษณะหรือรูปแบบของประโยคสัญลักษณ์ก็คือเท่ากับสี่เหลี่ยม ส่วนบรรทัดที่สองลอกประโยคสัญลักษณ์มาแล้วใส่คำตอบ บรรทัดที่สามนะคะ ตอบตอบ ลอกสิ่งที่โจทย์ต้องการถาม เติมตัวเลขคำตอบเป็นตัวเลขไทย แล้วก็ใส่หน่วยของข้อนั้นให้ชัดเจนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูออยฝากให้นักเรียนลองไปทำดูนะลูก หน้าหนึ่งร้อยห้า วันนี้น้อยนะคะ มีแค่สองข้อเอง ไปฝึกทำนะลูก แล้วกลับมาพบกับคุณครูออยได้ใหม่ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ